ในส่วนภาคเช้าของวันนี้ ก็เป็นเช้าวันที่สิบห้า เดือนกุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อย ห้าสิบแปด ซึ่ง ก่อนจะได้แผ่เมตตา หลังจากทำวัดเช้าเสร็จ ก็ดี หรือทำวัด ในส่วนภาคตอนเย็นเสร็จก็ดี เราก็จะได้ นั่ง เจริญ จิตตภาวนาเพิ่มเติม
ค่ะค่ะค่ะ ค่ะค่ะเดี๋ยวจะไปเอาเดี๋ยวนี้ค่ะ
ตามแนวทางของสติปัฏฐานทั้งสี่ หรือที่เรียกว่าตาม แนวทางของ <coughs> นะสมถกรรมฐาน หรือวิปัสสนากรรมฐาน สมถกรรมฐาน เป็นอุบาย เป็นวิธีการ ที่ฝึกจิต ทำจิตให้สงบ อยู่กับอารมณ์ อย่างใดอย่างหนึ่ง ที่เน้นการบริกรรม อย่างเช่นพองหนอยุบหนอ องค์ของบริกรรมคำว่าพองหนอยุบหนอ เป็นการท่องการบริกรรม เป็นอาการที่คงที่ไม่เกิดไม่ดับ เป็นแต่สิ่งสมมติขึ้น พองหนอยุบหนอ คำว่าพองหนอยุบหนอ เป็นองค์บริกรรมเรียกว่าสมถะ เวลาเราบริกรรมแล้วใจมันสงบ ส่วนอาการ ของท้อง ที่เคลื่อนไหว ที่พองขึ้น และก็ยุบลง อาการที่มีอยู่ ตามความเป็นจริงท่านเรียกว่าวิปัสสนากรรมฐาน เขามีเขาเป็นโดยธรรมชาติของเขา พองขึ้นยุบลง หากว่าจับแต่เพียงอาการ ของท้องที่พองขึ้นแล้วก็ยุบลง ก็ดูอาการเขาเกิดขึ้น ตั้งอยู่แล้วก็ดับไปก็จะเป็นวิปัสสนากรรมฐาน แต่หากว่าเราใส่องค์บริกรรมเข้าไปในขณะที่ท้องพองขึ้น เราก็บริกรรมว่าพองเมื่อท้องสุดก็ใส่คำว่าหนอ ในขณะที่ท้องยุบลงเราก็กำหนดไปยุบเมื่อท้องสุดก็ใส่คำว่าหนอ องค์บริกรรมก็เป็นสมถะอาการที่เคลื่อนไหวของท้องก็เป็นวิปัสสนา สิ่งที่บัญญัติขึ้นบริกรรมสมมุติขึ้น เที่ยงนะองค์บริกรรมนี้เที่ยงไม่เปลี่ยนแปลง ส่วนท้องของเรา มีการเปลี่ยนแปลงตามลักษณะ อาการของธาตุทั้งสี่คือดินน้ำไฟและก็ลม จึงเป็นวิปัสสนา จะเห็นว่าทั้งสมถะ อุบายเครื่องสงบใจ และก็วิปัสสนากรรมฐาน อุบายเจริญปัญญา คือการปฏิบัติให้เห็นการเกิดดับ ของรูปนามคือกายและจิตเนี่ยตามความเป็นจริง หรือบางสำนักก็จะบริกรรมว่าสัมมาระหัง สัมมาระหัง สัมมาระหัง อาการที่บริกรรมว่าสัมมาระหังก็ทำให้ใจสงบนะ อยู่กับบทบริกรรม ก็จะเป็นสมถกรรมฐาน หรือเราสวดมนต์เลย นะโมตัสสะภะคะวะโต สวดมนต์ทำวัดเช้า ทำวัดเย็น หรือว่าสวดมนต์บทพิเศษต่างๆบทสวดมนต์ ก็เป็นองค์บริกรรม มภาวนา บริกรรมแล้วใจสงบก็เป็นสมถกรรมฐาน แต่หากว่าวิปัสสนากรรมฐาน จะแตกต่าง จะมีแต่อาการและอาการอย่างเดียว ที่มีอยู่แล้วตามธรรมดาตามธรรมชาติ ซึ่งเมื่อวานตอนเย็น ก็ได้บรรยาย นะเกี่ยวกับคำว่าสติกับปัญญา สติคือการระลึกรู้ รู้เข้าไปในอาการแต่ละอาการ หรือว่านั่งดูอาการแต่ละอาการไป จึงจะเป็นสติกับปัญญา เหมือนเรานั่งดูท้องพองหนอยุบหนอ เห็นว่าท้องพองยุบเป็นอย่างไร พองสั้นพองยาวหนักเบาละเอียดไม่ละเอียด เมื่อสติกำหนดตาม อาการดูตามอาการก็เห็นไตรลักษณ์ การเปลี่ยนแปลงของอาการท้อง การจะเจริญวิปัสสนาในจิต กิเลสนั้นมีอยู่แล้ว ในจิตใจของเราทุกคนนะ ไม่ว่าจะเป็นโยม หรือเป็นพระ ในใจของแต่ละคนแต่ละท่าน ก็จะมีความรัก ความโลภ ความโกรธความหลงความยึด ความดีใจความเสียใจความเห็นแก่ตัวความตระหนี่ ความอิจฉาริษยา สิ่งเหล่านี้มีอยู่ทั้งในชายและก็ในหญิง มีอยู่ทั้งในคนและก็พระ การเจริญวิปัสสนากรรมฐานคือการรู้ตามความเป็นจริง ว่าในจิตใจของเรา มีของเดิม บาปก็มีอยู่ในใจ บุญก็มีอยู่ในใจ สุขหรือทุกข์ก็มีอยู่ในใจ ในช่วงที่เรายังไม่ปฏิบัติธรรม การที่จะเรียนรู้ การที่จะให้ความสำคัญในจิตใจเนี่ย มันถูกมองข้าม แต่หากว่าเราปฏิบัติธรรม สิ่งข้างนอกร่างกายไม่ว่าจะเป็นลูกเป็นผัวเป็นเงินทองเป็นหน้าที่การงานก็จะถูกวางไว้ก่อน สิ่งที่เรามองข้ามคือจิตใจ ก็จะถูกยกขึ้นมาเป็นเป้าหมาย มาเป็นประเด็นสำคัญ ในการที่จะเพ่งที่จะจ้องที่จะดูเขา เราก็เอาสติกับปัญญา เข้าไปเพ่งที่จิตที่กลางลิ้นปี่ ระลึกรู้ดูตามอาการที่เขามีอยู่แล้ว คิดหนอโกรธหนอสุขหนอทุกข์หนอ คอยตามดูกำหนดเวลาเขาโกรธก็กำหนดว่าโกรธหนอโกรธหนอ หรือว่ารู้หนอรู้หนอตามไปจนกว่า เขาจะดับหรือว่าจางคลายออกจากจิตใจ ความคิดก็คิดเนาะคิดเนาะไป ไม่ว่าสิ่งที่คิด จะเป็นเรื่องดีก็ตาม เรื่องไม่ดีก็ตาม เรา เลือก สิ่งที่จะคิดไม่ได้ ห้ามสิ่งที่จะคิดก็ไม่ได้ หน้าที่ของเราคือดูเขา <coughs> แล้วก็กำหนดตามไปรู้หนอเห็นหนอคิดหนอคิดหนอไป ดีก็ต้องรู้จักเขาทนอยู่กับเขาให้ได้ ชั่วก็ต้องเห็นเขารู้จักเขา ตามดูเขาไปจนกว่าเขาจะตายจะดับ หมดไปจากจิตใจ อันนี้ท่านเรียกว่าเจริญวิปัสสนากรรมฐานคือการอาศัยสติปัญญา ตามระลึกรู้ ตามดูสิ่งที่เกิดขึ้นภายในจิตใจ ที่เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป ไม่มีตัวตนนะบุญเนี่ยไม่มีตัวตนนะไม่ได้เดินมาเหมือนเรา ไม่ได้นั่งรถมานะโยม บาปนี่ก็ไม่ได้นั่งรถมาเหมือนกันสุขรถทุกข์ก็ไม่ได้นั่งรถมาไม่ได้ขี่เครื่องบินมา มันเกิดแล้วมันก็ดับอยู่แต่ในจิตใจเป็นแต่เพียงความรู้สึก เป็นแต่เพียงความรู้สึกที่เป็นสุขเป็นทุกข์ที่เกลียดที่ชอบที่ชัง แต่เราไม่เคยให้ความสำคัญก็สำคัญว่าความโกรธนี่มีตัวมีตน ความรักความชังความเกลียด มีตัวมีตน พยายามที่จะวิ่งตามกระทำตามให้มีให้ได้ ความโกรธนี่เป็นจิตนะซึ่งหน้าที่ของเขาก็มีลักษณะควบคุมจิต แล้วก็อาศัยธาตุใช้ธาตุของเขาทำงาน ธาตุของจิตใจก็คือร่างกาย จิตใจเป็นที่อยู่ของบุญและบาปคือกิเลส ธาตุของจิตใจนะ ธาตุของบุญและบาปก็คือตัวเราร่างกายเรา เวลาใจเขาเป็นบุญนะอยากทำบุญอยากมีศีลมีธรรม เมื่อใจเขาคิดดีเราก็บอกไปวัดสิเขาบอกไปวัดสิเขาก็พาร่างกายคือธาตุของเขาตัวเรา มาวัดมาให้ทานรักษาศีลมาสวดมนต์ไหว้พระ เวลาจิตใจเขาชั่วนะเขาโกรธเขาเกลียดใคร เขาก็จะพูดในใจว่าไปทำร้ายเขาสินะเขาก็จะสั่งธาตุของเขา ธาตุของใจก็คือร่างกายไปทุบไปตีนะไปลักไปขโมยเขา ธาตุของจิตใจก็คือร่างกายก็จะไปทุบไปตีไปทำร้าย จิตเป็นนายกายเป็นบ่าว หากว่าเราไม่เคยให้ความสนใจในเรื่องจิต ไม่เพ่งให้รู้เท่าทันเขา เราก็จะเป็นทาสของจิต ไปทำชั่วอยู่บ่อยๆ ถ้าว่าจิตเขาคิดดีนะ พามาทำบุญบ่อยๆ ก็ไม่มีปัญหานะ ยิ่งทำมาก ยิ่งสวดมนต์ ยิ่งให้ทานรักษาศีลมาก ก็จะได้บุญมาก ก็จะสงบมาก แต่หากว่าจิตเขาเป็นบาปนะ ความชั่วเขาเยอะ พาธาตุของเขาคือร่างกาย ไปลักไปขโมยไปประพฤติผิด ในศีลห้า ทำร้ายร่างกายลูกเมียของคนของคนอื่น เป็นบาปเป็นกรรม นะ เมื่อร่างกายทำแล้วถามว่าจำอยู่ที่ไหน ก็ไปจำอยู่ที่ใจนะ อาศัยร่างกายเนี่ยทำแป๊บเดียว บุญก็ตามบาปก็ตาม แต่เมื่อทำเสร็จแล้วจิตเขาจำไว้เนี่ย โอ้ย กว่าจะลืมเนี่ยนานเนี่ย ตายแล้วเกิดใหม่ก็ยังไม่ลืมนะ บุญที่ทำกรรมที่ก่อ ตามชดใช้กัน ตามชดใช้กรรม ไม่รู้จักจบ ไม่รู้จักจบจากสิ้นเลย ดังนั้นการปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐาน คือการตามระลึกรู้ดูจิต ตามดูความคิดอารมณ์ที่ละเอียด เมื่อเราจัดการกับจิตให้สงบ ให้ระงับไม่ให้มันวุ่นวาย ให้บุญและบาปมันดับอยู่ข้างในจิตใจอย่างเดียว การที่จะใช้ธาตุคือร่างกายไป เบียดเบียนคนอื่นก็มีน้อย หากว่าจะใช้ร่างกายที่เป็นธาตุของจิต ก็จะใช้ในการ ไปพูดดีทำดีแทนนะ ดังนั้นในส่วนภาคเช้าวันนี้ก็ปรารภธรรมเกี่ยวกับสมถกรรมฐาน คือใบเครื่องสงบใจ แล้วก็วิปัสสนากรรมฐานอุบายเครื่องเจริญปัญญาคือการพัฒนาจิต การเข้าไประลึกรู้ตามดูอาการของจิต ต่อเนื่องต่อเนื่องไป ก็ให้ท่านทั้งหลายได้กำหนดเองสักสิบนาที ก่อนที่จะได้พระแผ่เมตตา ในส่วนภาคเช้าต่อไป